เอาสเต็กเข้าไป แขกมาไม่ได้กินเลยเนาะ ถ้ากูไม่มาเนี่ยมึงไม่ได้กินหรอกพวกย่างไส้พวกซอยจุอะไรนี่ เสี่ยตีเนี่ยพากินแต่กระนุยกินแต่หนู โอ้โหจนจะหมดแล้วแถวนี้นะ อดอยากปากแห้ง ให้แขกกินบ้าง
กูหิวอ่ะ
โอ้เสี่ยตีก็พากินแต่หนูประหยัดเหลือเกินโพโพด
อ้าวสุมยางแบบนี้เนาะกลางค่ำกลางคืน ไอ้
ครับ
มาใส่ครับ
มาแต่บ้านพ่อเฒ่าครับที่นั่งกลับบ้านนี่แหละข้างหน้านะ
เอาตี
ครับ
เออ ไก่เยอะเลยเนาะ
ไกลอยู่ไกลอยู่
เอาเอาน้ำไปกินครับ อันนี้ของเจ้าเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ อ่ะอันนี้ของหลานเด้อ เอออีกไกลเยอะดอกขี่ไป เอาให้หลานกินน้ำเด้อ
มาผู้เดียว กูมาผู้เดียวอย่าหากูเลย
กันครับเขาดาวที่เชียงยืนสารคามนะครับคืนนี้กับคอนเสิร์ตสีโคตรบองน้องออโต้นะครับ ประธานห้างปอบดำก็มานะครับ กำลัง มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้นะครับใครอยู่ใกล้เชียงยืนสารคามนะครับ จัดที่เทศบาลนะครับ